สวัสดีครับน้องๆทุกคนนะก็ วันนี้เรามาดูข้อสอบสนข้อที่ 16 15 ข้อแรกเนี่ยพี่ เฉลยไปแล้วนะน้องก็สามารถไปดูได้ในคลิปในช่องพี่เห็นปะมาดูข้อที่ 16 ปี 68 ปีล่าสุดกันเนาะข้อเนี้ยจริงๆอะหลายคนมองว่ามันดูยากแต่จริงพี่บอกเลยข้อเนี้ย โคตรแจกแต้มถ้าน้องอ่านโจทย์แล้วเข้าใจนะข้อนี้ง่ายมากถูกปะมาดูดีกว่าข้อนี้ทำยังไงเขาบอกมีหลอดไฟอยู่2ยี่ห้อคือกล่องแรกมันมียี่ห้อ A 25หลอดกล่อง2ยี่ห้อ B 25หลอดถูกปะ เขาบอกว่าแต่ละกล่องเนี่ยมีหลอดไฟเสีย ซึ่งจำนวนหลอดไฟเนี่ยเสียเท่ากันเลยนะ แล้วก็เป็นพหุคูณของ 7 ด้วย ถูกปะ แล้วเขาก็บอกว่าเพื่อประเมินคุณภาพโดยรวมเจ้าหน้าที่ก็สุ่มหยิบออกมา1กล่องละ1หลอดเห็นปะแล้วก็นำมาทดสอบ P กับ Q ก็คือ P เนี่ยความน่าจะเป็นที่จะได้หลอดดี Q ก็คือความน่าจะเป็นที่จะได้หลอดเสียทั้ง2หลอดเลย แล้วก็หาค่ามากสุดของ P บวก Q อย่างแรกก่อนน้อง เราต้องสมมุติก่อนไหมว่ามีหลอดไฟเสียเท่าไหร่ถูกปะเขาบอกว่าหลอดไฟเสียเนี่ยมันมีเป็นพหุคูณของ7ถูกปะดังนั้นเลยน้องจัดเต็ม ถ้าเป็นพหุคูณของ7พี่ก็ให้หลอดไฟเนี่ย มันเสียเท่าไหร่ก็คือ7คูณ n ได้ไหม ก็คือ 7n หลอดโดยที่ n เนี่ยต้องเป็น จำนวนนับถูกปะใช่ไหม ใช่ปะอะโอเคต่อไปยังไงต่อ ถ้าหลอดไฟเสีย 7n หลอดแสดงว่าน้องรู้ยังว่าเหลือหลอดไฟดีกี่หลอด หลอดไฟดีก็คือเอา25นั่นแหละถูกไหมลบ 7n หลอด จบน้องถ้าน้องได้อันเนี้ยทุกอย่างจบแล้วน้องที่เหลือไปดูค่า P กับ Q น้องดูค่า P นะ P คือหลอดไฟดีทั้ง2หลอดน้องจะได้หลอดไฟดีทั้ง2หลอดอะความน่าจะเป็นอะน้องก็ต้องเอาความน่าจะเป็นของกล่องที่1คูณกับกล่องที่2ถูกเปล่าเพราะน้องหยิบมากล่องละ1หลอดกล่องแรก ได้หลอดไฟดีมีกี่หลอดหลอดไฟดีมันมี25ลบ 7n น่ะจากทั้งหมด25ก็คือความน่าจะเป็นก็คือ25ลบ 7n ส่วน25ทำนองเดียวกันกล่องที่2มันเหมือนกันเด๊ะเลยถูกเปล่ามันแค่ต่างกันที่ยี่ห้อหลอดไฟก็ต้องเป็น25ลบ 7n ส่วน25ด้วยน้องก็จะเป็นหลอดไฟดีทั้ง2หลอดแล้วถูกไหมหรือพูดง่ายๆมันก็คือ25ลบ 7n ทั้งหมดกำลังสองแต่25คูณ25คือ625นั่นคิดเลขไปแล้วกันเนาะต่อไปดูค่า Q นะ Q คืออะไรจ๊ะ Q หลอดไฟเสีย2หลอดเลยนะก็คือความน่าจะเป็นที่หลอดไฟจะเสียคือเท่าไหร่อะก็มี 7n ที่เสียทั้งหมด25ก็คือความน่าจะเป็นก็คือ 7n ส่วน25นั่นแหละ ของกล่องที่2ก็ซ้ำกันถูกเปล่ามันต่างกันแค่ยี่ห้อหลอดไฟอะแต่ว่าจำนวนอะมันเหมือนเดิมเด๊ะน้องก็ตัวเลขก็ต้องเท่ากันเปล่าถูกไหมคูณกันก็จะได้ 7n ทั้งหมดกำลังสองใช่เปล่าหารด้วย625ดังนั้นทราบยังว่า p บวก q เป็นเท่าไหร่ p บวก q ก็คือ 25ลบ 7n กำลังสองแล้วก็บวกด้วย 7n ทั้งหมดกำลังสองถูกไหมหารด้วย625ถูกเปล่าทีนี้ถามว่าแล้วทำไงต่อดีพี่ อย่างแรกก่อนน้องเรารู้ไหมว่าค่า n เป็นไปได้กี่ค่า หลอดไฟมันเสีย 7n น่ะ ซึ่งมันต้องมีค่าไม่เกิน 25 แปลว่า n ของน้องมีค่าเท่าไหร่ได้บ้าง n ของน้องก็เป็นเลข 1 ได้ถูกเปล่าเลข 2 ได้เลข 3 ได้ แต่เป็นเลข 4 ได้ไหมไม่ได้เพราะเป็นเลข 4 ก็เกินมันก็มี 28 หลอดมันจะได้ได้ไงถูกเปล่า ดังนั้นตอนเนี้ยน้องก็มี n อยู่แค่ 3 ค่า น้องก็เอา n มาแทนสิแล้วก็ดูว่า n ค่าไหนที่ให้ค่ามากสุดก็ตอบในค่านั้นถูกไหมอะจบน้องง่ายๆเลยถูกเปล่าอะนั้นเริ่มต้นที่อันแรกถ้า n น้องเป็น 1 เกิดอะไรขึ้น n น้องเป็น 1 นะ p บวก q ของน้องก็จะได้อะไร25ลบ 7n ก็คือ 18 ใช่ไหมกำลัง2บวกด้วย 7กำลัง2นะหารด้วย625น้องคิดเลขมาเนาะก็เป็น324บวกกับ49คือข้อนี้มันแค่คิดเลขตรงเนี้ยนะที่เหลือมันก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่แล้วเนาะก็เป็น373ส่วนด้วย625แล้วก็อันที่2ถ้า n น้องเป็น2เกิดอะไรขึ้น p บวก q เท่าไหร่เอ่ย25ลบ14ก็ได้11ถูกเปล่าแล้วก็บวกกับ14กำลัง2หารด้วย625เนาะก็คือ121บวกกับ196หารด้วย625เห็นเปล่าก็อันนี้ก็น่าจะน้อยกว่ากรณีแรกไหมบวกกันก็ได้317หารด้วย625และก็กรณีสุดท้ายคือถ้า n เป็น3 p บวก q เท่าไหร่เอ่ยก็คือ25ลบ21เปล่าก็คือ4กำลัง2บวก21กำลัง2นะหารด้วย625ก็คือ16บวกกับ441ใช่ไหมหารด้วย625ก็คือ457หารด้วย625เนาะน้องก็ดูสิว่าไอ้ค่าไหนที่ p บวก q มันมากสุด จบเปล่าก็จบข้อนี้ก็ตอบ457ส่วน625ไง เห็นไหมง่ายไหม โอเคเปล่าตอบเท่านี้เลยนะสำหรับข้อ16ไม่มีอะไรโอเคเปล่าอาเดี๋ยวพี่ wrap up ให้คร่าวๆแล้วกันเนาะคือข้อเนี้ยก็เข้าใจก่อนว่าเราก็ต้องกำหนดให้จำนวนหลอดไฟเสียเนี่ยมันเป็น7คูณกับจำนวนเต็มหรือว่าจำนวนนับนั่นแหละถูกไหมใช่เปล่าแล้วทีเนี้ยก็ดูว่าความน่าจะเป็นคือความน่าจะเป็นพี่ว่าข้อนี้หมูๆมากน้องโคตรง่ายเลยอะน้องเห็นไหมมันคือตรงไปตรงมาเลยอยากได้ทั้ง2หลอดก็มาคูณกันถูกเปล่าหลอดคืออยากได้2กล่องอะกล่องแรกกล่อง2มันคูณกันกล่องแรกกล่อง2ก็มาคูณกันเสร็จแล้วปุ๊บน้องก็เอามา p บวก q มาบวกกันใช่ไหมก็จะได้รูปสมการที่ติดค่า n น้องก็ดูว่าถ้าน้องแทน n เป็น1ได้เท่าไรบ้าง n เป็น2ได้อะไร n เป็น3ได้อะไรแล้วก็พบว่า n เป็น3ให้ค่ามากสุดก็ตอบค่านั้นถูกไหมง่ายมากนะดังนั้นข้อนี้ก็ถือเป็นข้อที่ควรเก็บให้ได้นะในห้องสอบโอเคเปล่ามันยาวก็จริงแต่ว่ามันง่ายมากโอเคนะอะ ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับข้อนี้โอเคก็ถ้าหากใครรู้สึกชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่หน่อยแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเรามาเจอกันที่ข้อ17สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ